หัวอกคนเป็นพ่อลูกชายยังไม่กลับมาก็ยังเป็นห่วงไม่หาย
ผมฉันบอกเจ้าพี่แล้วว่าไม่ให้ลูกไปเจ้าพี่ไม่เคยฟังผมฉันเลย
เสด็จพ่อ
มันเป็นหน้าที่อ้าว
เสด็จแม่ถวายบังคมไว้ค่ะ
สายัน
กลับมาแล้วเหรอลูก
กระหม่อมปลอดภัยกลับมา
แม่เป็นห่วงเจ้าพี่
ไม่ต้องเป็นห่วงกระหม่อมฉันกลับมาแล้ว
พอดีใจเหลือเกินเป็นไงบ้างลูกการศึกการสงครามครั้งนี้
เสด็จพ่อ ศึกแสนหวีครั้งนี้พวกเราสุโขทัยมีชัยกลับมาพี่ค่ะ
ดีมากลูก
เก่งจังเลยลูก
ถือว่าใจมากลูกมาพร้อมกันสองคน
แม่
ถามมาคมไหม
เลย
มาด้วยกันทั้งคู่แสดงว่า
คะ
จะมาเร่งงานแต่งงานหรือเปล่าหรอลูกฮะ
งานแต่งงานต้องจัดขึ้นแน่แต่มันติดอยู่นิดเดียวกระหม่อมอยากจะกราบทูลว่า กระหม่อมอยากจะเปลี่ยนคู่แต่งงาน
หมายความว่าไงลูก
ฟังกระหม่อมฉันก่อนเสด็จพ่อกระหม่อมฉันไปรู้มาทีหลังว่าดวงใจเขามีคนรักอยู่แล้วก่อนจะมาเจอลูก
อืม
นั่นก็คือสนธยาเพื่อนของลูกเอง แล้วตอนนี้ลูกก็ไม่ได้รักกันแล้วด้วย
แล้ว
แล้วที่สำคัญกระหม่อม มีคนรักใหม่แล้วขอช่วยกระหม่อมฉันเอาไว้
อืม
แต่เจ้าพี่เพคะหม่อมฉันว่าเรื่องนี้ต้องปรึกษาท่านพี่เยี่ยมหานก่อนนะเพคะ
เอาเถอะหน้าศรีวิกาเด็กมันไม่ได้รักกันแต่งงานกันไปก็ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นงานแต่งงานของเจ้าทั้งสองคนต้องมีการเปลี่ยนคู่
เสด็จแม่ ไม่เป็นไรหรอกนะ
ไม่ได้
พ่อ
ท่านลุง
จะเปลี่ยนคู่แต่งงานได้ไง
เสด็จแม่ช่วยพูด
ไม่ได้
ไม่ช่วย
หมายความว่าไง
ผมฉันไม่ยอม กระผมฉันประกาศงานไปเปล่าเปล่า และศักดิ์ศรีลูกกระผมฉัน และหน้ากระผมฉันจะเอาไว้ที่ไหน
ก็คนอย่างท่านไม่คิดมากก็เอาหน้าไว้ที่เก่าสิ
ท่านลุง
เราพูดได้ แต่หม่อมฉันทำไม่ได้ ถึงอย่างไรก็ตาม ดวงใจ ต้องแต่งงานกับราชบุตรสายันองค์เดียวเท่านั้น
ท่านลุง
ก็ได้ ถ้าหากว่าเป็นความต้องการของพ่อ
ดวงใจ
ดวงใจยอมแต่งงานก็ได้ แต่พ่อจำไว้ให้ดี
ดวงใจลูก
ว่าการตัดสินใจของพ่อในครั้งนี้ มันจะต้องทำให้พ่อเสียใจไปตลอดชีวิต
ดวงใจ
ดวงใจ
พ่อรักหนูนะลูก
ดวงใจเดี๋ยวก่อน
เอาเถอะลูก
เสด็จพ่อ
เราเป็นผู้ชายแต่งงานกันไปก็เดี๋ยวรับไปเองละ เรื่องนี้พ่อ ไม่ยุ่งเลยแล้วกัน
ชน อ้าว พร้อม ทำไมยังหนีอ่ะ สีกา จัดการเรื่องนี้ด้วย
ที่เจ้ามีได้ทุกวันนี้ เป็นเพราะว่าลุงกับแม่หาให้เจ้ามาตั้งแต่เล็กจนโต
เสด็จแม่
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าแม่กับลุงไม่อยากจะได้อะไรขอร้อง อย่าขัดใจแม่นะลูก
ไม่รักไม่พอใจ
ไม่มีใครเข้าใจสักคนเลย สนธยา ขอโทษนะเพื่อน
จะพาทุก